ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มีการแจกเงินประกันรายได้ข้าวงวดสุดท้ายนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีวันนี้จะได้กี่บาทมาดูกันนะครับ อันนี้สำหรับการโอนเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งจะให้สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับ เรามาดูราคากัน เริ่มจากข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินนะครับ ประมาณ สามร้อยยี่สิบแปด บาทต่อตันนะฮะ ต่อมาข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ ราคาเกณฑ์กลาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท ส่วนต่างเนี่ยเขาบอกว่าราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาประกัน ต่อด้วยข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคาเกณฑ์กลาง หนึ่งหมื่น กว่าบาท ส่วนต่างราคาเกณฑ์กลางจะสูงกว่าราคาประกัน ข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท ส่วนต่างที่ได้รับเนี่ยเขาบอกว่าราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาประกันเช่นกันครับ นี่คือการโอนเงินงวดสุดท้ายงวดที่ สามสิบสาม นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว แล้วก็ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ใครได้รับเงินเข้าบัญชีธกสเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้สตังค์ตามข่าวการเงินเกษตรกรอะไรนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวสตังค์จัดให้ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ